สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับกลับมาพบผม Khemako ครับ วันนี้ผมจะมาทำการ performance review รองเท้าบาสของทางด้าน Puma กันบ้างนะครับ นั่นก็คือ Puma Nitro Rise นั่นเองนะครับ สาเหตุที่ผมเลือกที่จะหยิบ Puma Nitro Rise มารีวิวก่อนเจ้าตัว Melo One นะครับ เนื่องจากว่าเจ้าตัว Melo One เนี่ยมีรุ่นพี่หลายๆท่านเนี่ยทำรีวิวไปแล้วนะครับ แล้วก็น่าจะมีหลายๆคนเนี่ยได้รับอ่าได้ทำการรับชมกันไปแล้วนะครับ ผมจึงเลือกรองเท้าที่ยังไม่มีใครรีวิวนะครับ แล้วก็กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้ แล้วก็กำลังโลดแล่นอยู่ใน เอ็น บี เอ ตอนนี้ด้วยนะครับ เผื่อที่ว่ามีใครหลายๆคนเนี่ยกำลังอาจจะตัดสินใจกำลังจะซื้อคู่นี้นะครับ เพราะว่าคู่นี้เนี่ยราคามันก็ไม่ค่อยแรงด้วยนะครับ สามารถจับต้องได้ทุกคนนั่นเองนะครับ คู่นี้เนี่ยผมก็ใส่มาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากจุดแรกก่อนเลยครับ ก็คือระบบ Traction นะครับ หรือว่าการยึดเกาะนี่นะครับสำหรับการยึดเกาะของเจ้าตัวใน Puma Nitro Rise เนี่ยก็ทำได้อยู่ในระดับที่ปกตินะครับ อยู่ในเกณฑ์รองเท้าบาสทั่วไปเลยนะครับ ไม่ได้เด่นเป็นพิเศษ หรือว่าไม่ได้แย่เป็นพิเศษเลย คือไม่ได้มีอะไรให้ตำหนิ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรให้ชมนะครับ คือสามารถใส่เล่นได้ ใส่เบรกได้นะครับ ไม่ได้มีอาการถลายแต่อย่างใดนะครับ แต่รองเท้าคู่นี้เนี่ยมันดันมีข้อเสียที่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยที่จะโอเคเท่าไหร่นะครับ อย่างแรกก็คือมันไม่มีเสียงเอียดอาร์นะครับ คือพลังจิกกัดมันยังค่อนข้างจะเงียบนะครับ คือมันเบรกอยู่ไม่มีการถลายเบรกได้นะครับ แต่ว่ามันไม่มีเสียงเอียดอาร์เลย คือมันเงียบสนิทเลยนะครับ ตอนแรกผมก็นึกว่ามันเป็นที่ผมหรือเปล่า หรือเป็นที่สนามของผมหรือเปล่านะครับ ผมลองเปลี่ยนหลายๆสนามก็ไม่มีเสียงนะครับ หรือว่าลองไปดูผู้เล่นต่างประเทศเขาใส่เล่นกันเนี่ยก็ไม่มีเสียงเหมือนกันนะครับ เงียบสนิทเลยนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆนะครับ ถ้าใครที่ชอบรองเท้าที่มีเสียงลั่นๆเนี่ยก็อาจจะเสียใจกันนิดหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องที่สองเนี่ยคือเจ้าตัว Nitro Rise เนี่ยมันไม่ค่อยที่จะแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ คือพื้นเอาโซด้านนอกเนี่ยมันค่อนข้างจะอ่อนแอมากๆนะครับ คือมันแบบมันอ่อนมากๆนะครับ คือรองเท้าคู่นี้เนี่ยช่วง สี่ วันแรกเนี่ยผมลองไปใส่เล่นพื้นปูนนะครับ ก็คือมีอาการสึกให้เห็นแบบชัดเจนมากๆนะครับ คือรอยสึกพวกนี้มันควรที่จะเกิดจากการที่เราใส่เล่นสักเดือนนึงหรือ สามสี่ อาทิตย์อะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ว่าผมใส่เพียงแค่ สี่ วันเนี่ยมันก็มีอาการสึกเห็นแบบว่าชัดเจนแล้วนะครับ คือถ้าสังเกตดีๆเนี่ยบริเวณส้นเท้ามันก็สึกแล้วนะครับ บริเวณขอบๆผมก็สึกแล้วเช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพื้นมันค่อนข้างอ่อนมากๆนะครับ ถ้าใครที่คิดว่าจะเอาไปใส่เล่นพื้นปูนหยาบเนี่ยคู่นี้ก็คงไม่ตอบโจทย์อย่างแรงนะครับ แม้กระทั่งพื้นปูนขัดมันเนี่ยผมก็ไม่แนะนำด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครจะซื้อคู่นี้เนี่ยก็ควรใส่ที่อาที่ใส่เล่นแต่ในพื้นยิมนะครับ หรือว่าท่านไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่นะครับ คือกะว่าซื้อมาใส่ลุยได้ทุกสนามเนี่ยก็แล้วแต่ตามอัธยาศัยเลยครับ โดยรวมผมให้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดเต็มสิบ ครับ ก็ถือเป็นรองเท้าบาสที่อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ ไม่ได้มีจุดเด่นเป็นพิเศษ หรือก็ไม่ได้มีจุดแย่ถึงจะต้องตำหนิอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็คือสามารถใส่เล่นได้ทั่วไปเลยครับผม ต่อมาด้าน cushion นะครับสำหรับ cushion เจ้าตัว Nitro Rise เนี่ยก็เลือกใช้โฟมที่ชื่อว่าโฟม Nitro นะครับซึ่งเป็นโฟมที่เป็นจุดขายของทางด้าน Puma นะครับเจ้าตัวโฟม Nitro เนี่ยก็อยู่มาหลายรุ่นแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Fusion Nitro Melo หนึ่ง Melo สองนะครับซึ่งก็ใช้กันมาโดยตลอดนะครับซึ่งเจ้าตัว Nitro Rise เนี่ยก็ใช้ด้วยเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่ามีการปรับปรุงให้ไม่เหมือนชาวบ้านเขานิดหน่อยนะครับก็คืออย่างแรกเนี่ยเจ้าตัวโฟม Nitro ตัวเนี้ยมีการปรับระดับนะครับมีการเซาะร่องด้วยก็คือ ยกส้นให้สูงขึ้นยกส้นเท้าให้สูงขึ้นนะครับก็คือให้บริเวณส้นเท้าเราเนี่ยมามีแรงที่สามารถกระชับแล้วก็มีแรงที่สามารถทำให้ส้นเท้าเราเนี่ยมันไม่มีอาการบาดเจ็บได้มากขึ้นนั่นเองนะครับก็คือลองการรองช้ำนั่นแหละนะครับแล้วก็บริเวณด้านหน้าเนี่ยก็มีการปาดให้มันแบบว่าเชิดขึ้นนะครับเพื่อให้เราสามารถเนี่ยออกตัวได้ไวขึ้นวิ่งได้ดีขึ้น พูดภาษาที่เข้าใจง่ายๆคือเจ้าตัวโฟม Nitro Rise เนี่ยถูก set up มาให้เหมือนรองเท้าวิ่งนั่นแหละฮะก็คือให้ข้างหน้าเชิดยกแล้วก็ยกส้นสูงขึ้นนะครับ ปกติแล้วโฟม Nitro เนี่ยเวลาที่เราใช้งานมันเนี่ยมันจะทำงานโดยการที่เวลาเรากระโดดหรือเราวิ่งเนี่ยพอเราส่งแรงไปที่โฟมปุ๊บโฟมก็จะกระจายแรงส่วนเกินเนี่ยออกไปสู่พื้นถูกไหมฮะแล้วก็เก็บอากักเก็บแรงส่วนหนึ่งเนี่ยส่งคืนสู่เท้าเรานะครับแต่เนื่องจากว่ามันเป็นโฟมครับมันไม่ได้มีแรงส่งที่ดีเหมือนซูมขนาดนั้นนะครับทางด้าน Puma เนี่ยก็เลยทำการเพิ่มเทคโนโลยีเข้าไปในเจ้าตัว Puma Nitro Rise นะครับคือ ชื่อว่า Pro Plate นะครับก็คือเป็นตัว X ตัวนี้ฮะ แผ่นพลาสติกตรงนี้ที่ชื่อว่า Pro Plate นะครับซึ่งเจ้าตัว Pro Plate เนี่ยทาง Puma เขาอธิบายไว้ว่ามันทำหน้าที่ช่วยกักเก็บแรงให้เยอะขึ้น แล้วก็ส่งแรงกลับไปที่เจ้าตัวโฟมได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับพูดง่ายๆคือมันช่วยทำให้โฟมเนี่ยมีแรงดีดมากขึ้น มีแรงส่งมากขึ้น จังหวะที่เรา fast break เนี่ยเราสามารถออกตัวได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้คือทางด้าน Puma เขาเคลมไว้ประมาณนี้นะครับเอ่อคอนเซปต์ของตัวนี้ Puma อธิบายว่ามันคือรองเท้าที่ยกระดับเกมของคุณเลยนะครับอ่า elevate your game ประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าถามผมแล้วเนี่ยความรู้สึกของผมเนี่ยผมรู้สึกว่าความนิ่มของมันเนี่ยมันยังไม่เทียบเท่ากับเจ้าตัว Puma Melo วันเท่าไหร่นะครับคือห่างกันพอสมควรเลยเอ่อถ้าใครเคยใส่ พี จี หก มาก่อน หรือว่าเคยใส่ Melo หนึ่ง มาก่อนอะไรเงี้ยผมจะรู้สึกว่าคู่นี้เนี่ยมันจะไม่ค่อยนิ่มที่จะไม่ค่อยอ่าเขาเรียกว่ามันนิ่มไม่เท่าเลยนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่เคยใส่ก็อาจจะรู้สึกว่าเจ้าตัวนี้นิ่มเป็นพิเศษนะครับ feel ของตัวนี้มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนรองเท้าโคบี้เลยครับก็คือเตี้ยติดพื้นประมาณนั้นเลยครับคือ feel court มากๆถ้าใครมองหารองเท้าที่ feel court ชัดเจนสัมผัสพื้นชัดเจนคู่นี้นะตอบโจทย์เลยนะครับเออ แล้วก็ผมรู้สึกว่าคู่นี้เนี่ย ถามว่าใส่สบายไหมถึงขั้นที่แข็งไหมมันก็ไม่ถึงขั้นที่แข็งกระด้างขนาดนั้นคือมันก็นิ่มในระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ว่ามันจะเหมาะกับผู้เล่นที่ร่างเล็กมากกว่านะครับบวกลบส่วนสูงกับน้ำหนักเนี่ยก็คือเป็นผู้เล่นล่างผู้เล่นร่างเล็กนะครับน้ำหนักตัวไม่เยอะนะครับส่วนใครที่มีน้ำหนักตัวระดับหนึ่งหรือว่าหัวเข่าไม่ค่อยดีขาไม่ค่อยแข็งแรงกล้ามเนื้อน่องไม่ได้แบบเวทมาเนี่ยก็อาจจะมีอาการเมื่อยล้า ให้ได้แบบให้ได้รู้สึกกันนะคือแบบเล่นเสร็จก็จะมีอาการเมื่อยให้แบบให้ได้สัมผัสกันเลยนะครับโดยรวมผมให้คะแนนด้าน cushion เนี่ยอยู่ที่ประมาณเจ็ดเต็มสิบนะครับเป็น cushion ที่อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานครับก็เหมือนที่อาพูดไปเหมือนด้าน traction เลยคือมันก็ไม่ได้มีอะไรที่เด่นเป็นพิเศษไม่ได้มีอะไรที่ดีเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าก็เห็นถึงความพยายามของทางด้าน Puma นะครับที่มีการเพิ่มเทคโนโลยีชื่อว่า Pro Plate เข้าไปด้วยนะครับเพื่อให้รองเท้าเนี่ยมีแรงส่งมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็มีการปรับระดับรองเท้าด้วยให้มันสามารถออกตัวได้ดีขึ้นป้องกันอาการบาดเจ็บจากทางส้นเท้าให้มากขึ้นนั่นเองนะครับต่อมาด้าน support ครับสำหรับด้าน support เนี่ยคู่นี้ก็ทำออกมาได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับแต่ว่าด้านนี้อาจจะต้องชมเป็นพิเศษหน่อยเพราะว่าเนื่องจากมันเป็นรองเท้า low cut นะครับแต่ว่าก็ทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับ รองเท้าคู่นี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีบ้านๆนะก็คือมีเชือกรองเท้าให้ผูกนั่นแหละนะครับเนี่ยจะมีเชือกให้ผูกเลยนะครับแล้วก็มีผ้ายืดด้านหน้าที่จะช่วยเพิ่มความกระชับไปอีกทบหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีเทปสีส้มๆที่เราเห็นกันตรงนี้นะครับทาง Puma เนี่ยเรียกมันว่า พี ดับเบิลยู อาร์ Tape หรือว่า พี ดับเบิลยู Tape นั่นเองนะครับ พี ดับเบิลยู อาร์ Tape ซึ่งเจ้าเทปสีส้มๆเนี่ยเขาบอกว่ามันมีหน้าที่ช่วยให้รองเท้าเนี่ยมีความกระชับมากขึ้นนะครับแล้วก็เหมือนเพิ่มความแข็งแรงของหน้าผ้ามากขึ้นนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าจับดูจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบมีอะไรพิเศษขนาดนั้นนะครับมันก็เหมือนเป็นการเอาพลาสติกเทปใสแปะลงไปแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าถ้าทาง Puma เรียกว่าเทคโนโลยีเนี่ยผมก็โอเคนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ก็น่าสนใจเหมือนกันแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมชอบอีกอย่างนึงก็คือ บริเวณโลโก้ของทางด้าน Puma ตรงนี้นะครับคือถ้าเป็นแบรนด์ปกติทั่วไปก็จะเป็นการเย็บลงไปหรือเป็นการสกรีนลงไปซึ่งมันก็ไม่ได้มีความพิเศษอะไรนะครับแต่ว่าทาง Puma เนี่ยเปลี่ยนให้มันเป็นตัวเพิ่มอ่าเขาเรียกนะตัวเพิ่มการป้องกันให้ดีขึ้นนะครับคือเป็นการดีไซน์เพิ่มเข้าไปมันจะเป็นพลาสติก แข็งๆนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกเป็นโฟมนุ่มๆแต่ว่าเขามีความแข็งแรงระดับหนึ่งเลยซึ่งมันมีหน้าที่ช่วยให้เวลาที่เราสไลด์ด้านข้างเนี่ยเท้าของเราเนี่ยมันจะไม่หลุดออกไปจากหน้าผ้าคือปกติแล้วพอรองเท้าบาสที่มันเป็นวัสดุที่แบบมันเป็นหน้าผ้าที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับใช้ว่าดูเหมือนนะดูเหมือนจะไม่ค่อยแข็งแรงเวลาเราเล่นเนี่ยเท้าเรามันก็จะหลุดออกจากรองเท้าคือมันจะมีการปลิ้นออกซึ่งผมเนี่ยจะไม่ชอบเลยอารมณ์เหมือน เค ดี สิบเอ็ด ที่แบบว่าเวลาสไลด์ด้านข้างแล้วเท้าเรามันจะปลิ้นออกซึ่งรองเท้าคู่นี้ไม่มีอาการปลิ้นออกเลยนะครับเนื่องจากว่า หน้าผ้าของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะหนานะครับแล้วก็กระชับดีมากแถมมีเจ้าตัวพลาสติกตรงนี้ที่ช่วยการกรองเวลาเราสไลด์เนี่ยมันช่วยทำให้มันกระชับมากขึ้นแล้วก็เท้าเราเนี่ยไม่มีการสไลด์ออกด้านข้างเลยนะครับแล้วก็บริเวณตัวเท้าเนี่ยก็จะมี outrigger ให้เห็นนะครับมี outrigger ด้วย เห็นไหมอาจจะมีการเว้าออกมาซึ่งก็จะช่วยกันพลิกได้ดีขึ้นไปอีกนะครับโดยรวมแล้วผมรู้สึกว่าเป็นรองเท้า low cut ที่ทำด้าน support ออกมาได้ดีขึ้นมีการออกแบบดีไซน์ได้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับคือเป็นอะไรที่โอเคเลยสำหรับผมนะครับเพียงแต่ว่ามีข้อให้ติบ้างเล็กน้อยก็คือ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นทุกคู่หรือเปล่านะสำหรับรองเท้า low cut เนี่ยแต่ว่าคู่นี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ผมมีอาการ ส้นเท้าเนี่ยมันจะหลุดนะครับผมรู้สึกว่าส้นเท้าเนี่ยมันจะค่อนข้างแบบไม่ค่อยจะหลวมเท่าไหร่ไม่ค่อยได้นะมันไม่ค่อยจะกระชับเท่าไหร่นะครับก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆนะครับแต่คิดว่าถ้าใส่ถุงเท้ากันลื่นเนี่ยก็น่าจะช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับโดยรวมผมให้คะแนนอยู่ที่แปดเต็มสิบครับสำหรับด้าน support ถือเป็นรองเท้า low cut ที่ ออกแบบมาได้ดีนะครับในเรื่องการ support การล็อกดาวน์ถือว่าโอเคเลยนะครับต่อมาด้านฟิตครับต่อมาอ่าเรื่องฟิตหรือเรื่องไซส์ของเท้าคู่นี้เนี่ยเอ่อคู่นี้ผมเลือกที่จะใส่ตรงไซส์นะครับก็คือ สิบจุดห้า แต่ว่าผมมีหน้าเท้าที่กว้างนะมีหน้าเท้าบานแต่ว่าผมเลือกใส่ไซส์เดียวกับเมโลเลย ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้นะครับกระชับดีนะครับแต่ว่าไซส์ที่ผมเลือกมาเนี่ยมันไม่ค่อยมีเขาเรียกอะไรมันไม่ค่อยมีด้านหน้าเท้าให้เหลือเท่าไหร่นะครับแบบกระชับเลยทั้งข้างและหน้าคือใส่ได้พอดีพอดีแบบเป๊ะๆเลยผมเลยคิดว่าถ้าผมได้ใส่ใหญ่กว่านี้อีกสักครึ่งเบอร์เนี่ยก็อาจจะเหยียบเจ้าตัว Nitro ได้เต็มฝ่าเท้ามากขึ้นแล้วก็อาจจะสบายมากขึ้นนะครับผมก็เลยแนะนำเป็นอย่างนี้แล้วกันว่าถ้าใครที่เท้าเรียวเนี่ยใส่ตรงไซส์ได้เลยครับไม่มีปัญหาส่วนคนที่เท้าบานเท้าอูมเท้าโหนกแบบ เท้าบานอ่ะคือถ้าแบบว่าคุณไม่ชัวร์ว่าแบบเออเราเท้าบานขนาดไหนเนี่ยผมเชียร์ให้เผื่อครึ่งเบอร์เลยดีกว่านะครับคือแบบว่าใส่ให้สบายเลยดีกว่าจะได้เหยียบเจ้าตัว Nitro ได้เต็มที่นะครับคือถ้าเราเท้าบานและเราดันใส่แบบว่าเล็กกว่าเบอร์เนี่ยผมรู้สึกว่าเราอาจจะเหยียบเจ้าตัวโฟมได้ไม่เต็มนะครับอาจจะรู้สึกเมื่อยด้วยซ้ำนั่นเองนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเผื่อครึ่งเบอร์แล้วมันหลวมเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาแก้ปัญหาโดยการรัดเชือกให้เยอะขึ้นแล้วก็ใส่ถุงเท้าหนาผมว่าดีกว่านะครับโดยรวมผมให้คะแนนด้านไซส์เนี่ยอยู่ที่เจ็ดเต็มสิบครับก็เป็นรองเท้าที่สามารถเลือกไซส์ได้ ง่ายๆไม่ได้แบบยุ่งยากอะไรนะครับก็เหมือนที่ผมอธิบายไปเท้าเรียวตรงไซส์เท้าบานเผื่อครึ่งเบอร์ครับผม ต่อมาด้านดีไซน์ครับสำหรับการดีไซน์รองเท้าคู่นี้เนี่ย เอ่อรองเท้าคู่นี้เนี่ยเป็นรองเท้าเรือธงของทางด้าน Puma นะครับไม่ได้เป็น signature ของใครแต่อย่างใดแต่ว่าตอนที่โปรโมทเนี่ยก็มีการหาพรีเซนเตอร์มาใส่นะครับก็คือเป็น อาร์ เจ Barrett นะครับเป็น point guard ของทางด้านนิวยอร์กนิกเลยนะครับเป็น point guard ดาวรุ่งของทีมเลยนะครับเอามาใส่แล้วก็เอามาถ่ายคลิปโปรโมทรีวิว blah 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 นะครับแล้วก็ใน เอ็น บี เอ เนี่ยก็ยังมีเดียงเดเอตันเซนเตอร์ของทางด้าน Phoenix Suns ก็ใส่เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นรองเท้าที่ อืมแว็บแรกของผมเนี่ยผมอะชอบนะครับเพราะด้วยความที่ผมเนี่ยชอบ Melo One มากๆนะครับ Melo One เนี่ยมันติด top tier ผมไปแล้วนะครับซึ่งพอรู้ว่าคู่นี้เนี่ยมันใช้เทคโนโลยีเดียวกันกับ Melo และแล้วก็มีการดัดแปลงให้ดีขึ้นเนี่ยผมก็เลยค่อนข้างที่จะคาดหวังมากๆนะครับอ่าอันนี้พูดถึงด้านดีไซน์ก่อนนะซึ่งมันดูเรียบๆปกติมันไม่ได้ดูอะไรเป็นอะไรพิเศษนะครับมันดูแตกต่างจากพูม่าคู่อื่นบ้างนะครับแต่ยังมีความเป็นพูม่าอยู่งงไหมคืออ่าผมจะอธิบายอย่างนี้แล้วกันน่าจะมีคนที่ชอบแบบสักสองแบบแล้วกันแบบแรกก็คือยังชอบความเป็น กลิ่นอายเดิมๆนะครับก็คือแบบสมมติเวลาเราเห็นรองเท้าบาสพูม่าเราก็จะเราก็จะชอบความเป็นพูม่าเพราะมันดีไซน์เป็นแบบพูม่าคือเห็นปุ๊บเนี่ยพูม่าเห็นปุ๊บรู้เลยว่านี่คือไนกี้เห็นปุ๊บรู้เลยว่านี่คือ Adidas เป็นการดีไซน์แบบเดิมๆอาจจะหลุดกรอบบ้างเล็กน้อยแต่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์แต่ว่าก็จะมีอีกอ่าอีกคนอีกประเภทหนึ่งที่เขาจะชอบรู้สึกว่า ฉันชอบรองเท้าที่มันออกจากเป็นแบรนด์ตัวเองเหลือเกินชอบรู้สึกว่าเนี่ยเห็นแล้วมันไม่รู้ว่าเป็นแบรนด์อะไรแต่แบบมันเป็นแบรนด์ Nike นะเห็นแล้วแบบเฮ้ยนี่มันไม่ใช่ Adidas แต่มันเป็น Adidas get ไหมฮะซึ่งคู่นี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์กับคนที่ชอบความเป็นกลิ่นอายเดิมๆนะครับยังดีไซน์เดิมๆซึ่งผมเนี่ยรู้สึกว่าการดีไซน์คู่นี้ไม่ว่าจะเป็นเชือกรองเท้านะครับไม่ว่าจะเป็นวัสดุหน้าผ้านะครับหรือจะเป็นพลาสติกด้านข้างหรือจะเป็นการเซาะบาบาบาต่างๆผมรู้สึกว่ามันดีไซน์ออกมาแล้วใช้งานได้จริงนะครับก็คือแบบว่าเป็นการใช้งานได้จริงแล้วนอกจากมีความสวยงามแล้วมันยังมีด้าน performance ด้วยโดยรวมผมก็ค่อนข้างที่จะชอบนะครับคือถ้าจะให้ผมติผมก็อาจรู้สึกว่า วัสดุหน้าผ้าเนี่ยมันเปื้อนง่ายไปหน่อยนะครับน่าจะทำอะไรที่แบบให้มันดูแบบไม่เปื้อนง่ายไปนิดนึงคือรองเท้าคู่นี้วัสดุเนี่ยเขาเหมือนพยายามจะทำให้มันเบานะครับให้มันดูใส่สบายแต่ว่าเจ้าตัว Nitro เนี่ยมันก็ยังทำให้มีความรู้สึกหนักอยู่บ้างนะครับมันก็เลยทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอะรองเท้ามันค่อนข้างที่จะเปื้อนง่ายอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับแต่โดยรวมถ้าพูดถึงดีไซน์องค์รวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่ดีคู่หนึ่งครับยังมีความเป็นเอกลักษณ์พูม่าอยู่ถึงแม้จะดีไซน์ให้มันแตกต่างจากพูม่าคู่อื่นแต่ก็ยังเป็นพูม่าอยู่นั่นเองนะครับส่วนตัวกล่องก็เป็นกล่องธรรมดาเลยฮะถ้าใครไม่ชอบแบบกล่องเรียบๆก็อาจจะไม่ชอบเลยนะครับแต่ว่าเจ้าตัวกล่องนี้ก็จะมีความเล่นเป็น glitter สะท้อนแสงเล็กน้อยเล็กน้อยเห็นไหมฮะมันจะมีความเงาๆบ้างนะครับคือพูดง่ายๆคือถ้าคู่นี้ผมมองว่าถ้ามันเป็น signature ของใครสักคนหนึ่งเนี่ยผมน่าจะด่าไปแล้วนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีจุดเด่นอะไรเลยนะครับแต่พอมันเป็นแค่เท้าพูม่าทั่วไปเนี่ยมันก็โอเคแล้วเรียบเรียบกำลังดีไม่ได้ดูเด่นเป็นพิเศษแล้วก็ไม่ได้ดูด้อยเป็นพิเศษสำหรับผมเนี่ยดีไซน์ประมาณนี้กำลังดีนะครับโดยรวมให้คะแนนที่เจ็ดเต็มสิบครับสำหรับรองเท้าบาสที่เป็นแค่เรือธงของด้านพูม่าไม่ได้เป็น signature ของใครดีไซน์ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคครับ ต่อมาด้าน feel นะครับสำหรับความรู้สึกของผมที่ใส่เล่นเจ้าพูม่าตัวนี้นะครับ อืมพูดยังไงดีคือผมเนี่ยค่อนข้างที่จะคาดหวังกับคู่นี้ไว้มากนะครับเหมือนที่ผมอธิบายไปว่าผมชอบ Melo One มากๆนะครับแต่ว่าพอมาใส่จริงแล้วเนี่ยคู่นี้เนี่ยให้ความรู้สึกที่ไม่ได้ตอบโจทย์ผมมากขนาดนั้นนะครับคือแบบ เรียกว่าผิดหวังก็ได้นะครับคือ cushion เนี่ยอย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้นว่าสำหรับผมเนี่ยมันยังนิ่มไม่พอนะครับคือถ้ามันนิ่มกว่านี้หรือนิ่มเทียบเท่ากับ Melo One ได้เนี่ยผมมองว่าโอ้โหเป็น cushion ที่ดีเลยนะครับแต่ว่ามันดันนิ่มไม่ได้ไม่เท่านั่นเองนะครับไหนจะเออวัสดุพื้นที่ค่อนข้างที่จะอ่อนไปหน่อยนะครับสำหรับผมมันอ่อนอ่อนมากเลยแหละแล้วก็รองเท้าคู่นี้คือถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ยมันจะรู้สึกเหมือนเบามากๆใช่ไหมเพราะวัสดุมันดูบางๆแต่ว่าพอจับจริงเนี่ยน้ำหนักมีค่อนข้างระดับหนึ่งเลยนะครับถ้าจับน้ำหนักสักเต็มสิบเนี่ยผมว่าคู่นี้อยู่ที่ หกถึงเจ็ด เลยคือน้ำหนักมีค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้าเทียบกับราคาสัก สี่พันห้าร้อย เนี่ยผมก็มองว่ามันก็ประมาณนี้แหละนะครับมันก็ไม่ได้แบบเด่นเป็นพิเศษอะไรคือเป็นรองเท้าที่ถามว่าควรมีติดบ้านไว้ก็ถ้าใครชอบนะครับชอบแบบเขาเรียกเป็นสาวกพูม่ามีไว้สักคู่ก็ไม่เสียหายอะไรนะครับแต่ว่าถามว่าควรมีแบบว่าแบบแบบคู่นี้เป็นแบบของปีเลยไหมก็อาจจะไม่นะครับคือถ้าใครไม่ได้รีบร้อนนะครับก็รอก่อนก็ได้รอให้ราคามันลงนะครับราคามันดีกว่านี้ก็ค่อยซื้อก็ยังไม่เสียหายนะครับโดยรวมผมให้คะแนนที่เจ็ดเต็มสิบครับก็เป็นรองเท้าบาส standard ทั่วไปไม่ได้มีจุดเด่นอะไรเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ไม่ได้มีจุดแย่อะไรจนต้องตำหนิแบบมากมายขนาดนั้นนะครับมีติดบ้านไว้ ก็ดีมีไว้ก็ได้ไม่หรือจะไม่มีก็ไม่เป็นไรครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ performance review รองเท้าบาสของ Puma คู่นี้นะครับก็ข้อมูลทั้งหมดที่ผมพูดไปเนี่ยก็เป็นข้อมูลของผมเพียงคนเดียวนะครับถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับถ้าใครอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Puma คู่นี้หรืออยากจะให้ผมรีวิวคู่ไหนคู่อื่นหรืออยากจะพูดคุยกันก็สามารถ comment ไว้ใต้ด้านล่างคลิปเลยครับหรือว่าจะทักไปที่ Fanpage ของผมก็สามารถพูดคุยกันได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนมาจนจบคลิปนะครับคลิปนี้อาจจะพูดยาวไปสักนิดนะครับแต่อยากให้ได้ข้อมูลที่ครบถ้วนกันจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ